สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับมื้อนี้แอดกาพาพ่อพี่น้องมาอยู่ที่บ้านแม่หอมนะครับหลังจากที่ปู่ตาเพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าวมาตรวจการบ้าน ลูกศิษย์ลูกหาเรียบร้อยแล้วนะครับบัดนี้เฮาก็สิมา ถามเจวรรณมีความคิดเห็นจังไดหลังจากปู่ตากลับไปแล้วก็มาวิเคราะห์กันละครับสำหรับตัวเลขมื้อนี้ก็ได้อีกแนวหนึงก็มาบูชาเหรียญเพื่อที่ส่งให้ FC ได้มีโอกาสได้บูชาเหรียญหลังแตก นำนะครับ แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็ที่ว่าที่ถาม เสี่ยเอกนำครับว่าตัวเลขยังคงที่บ่มื้อนี้เสี่ยเอกก็บ่ได้ขึ้นไปนำ หอห้องนำ กันหรอกครับแต่ว่าเพิ่นอยู่ด้านล่างเนื่องจากว่าเพิ่นยุ่งยากด้านล่างนะครับแต่ว่าญาติขึ้นไปถ่ายถ้ำก็มีเจวรรณนะครับหลังจากที่ปู่กลับไปแล้วเฮาก็สิมาฟังเบิ่งว่า เจวรรณเราสิเว้าว่าจังใดแล้วก็เสี่ยเอกเพิ่นสิเว้าว่าจังใด สำหรับเรื่องตัวเลขงวดวันที่16 สิงหาคม 2564 นะครับมีความชัดเจนส่ำใดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอีหยังบ่คือเพิ่นจับใจความใดว่าจังใดมื้อนี้เฮามีความแน่ชัดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับมีคำเว้าคำจาจากเจวรรณฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เฮียเอกฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับไหนว่าเดี๋ยวนี้
ยังอยู่17คือเก่า
ยังอยู่17คือเก่า
ครับผม
ยังคงที่เหมือนเดิม
17และ27ครับผม
72 72หรือ27
72ทั้ง27 72ครับ
โอ้ 27 72กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมา แต่เน้นนะเน้น72ผมเน้น้
โอ ครับครับ
ครับ แต่บิ๊กไบค์มื้อนี้ยังได้กระตุกเอาเด้
มายังบ่ติดอยู่เดี๋ยวนี้
ยังว่าติดคือเก่า มันสิออกอีหลีบ่เหรอ
ไว้บ่แน่แล้ว
แล้วก็ไอ้19ยังอยู่คือเก่า
ครับผม
ครับ
1917
27 72
2772
ครับผม
7117
ครับ รถกับหัวสักหัวขวบคือปูว่านั่นแหละ1916กัน
ครับ โอ้ครับผม
ครับ มันไม่มี6เนาะไม่มี6 ก็เลยนี่แหละเลยเป็นตัวเลขนี่แหละที่คนได้เห็น
ครับ ครับผม
ครับถ้าถือก็จะได้ถือกับกันแล้วมันตัวเลขซื้อคือกันเนาะ
ครับผมครับ
ให้ FC ตามไปนำกันครับผม
ครับผม
อันละ300
โอเค
ครับผม
ครับ
มื้อนี้ก็
โอเคครับ
มีส่ำนี้นะครับเนาะ
ครับผม
ส่งสลิปให้แหน่จ้ะ
อ่ะขอบคุณเจหลายๆครับครับผมครับ
โอเคครับ ครับผม
ฟังอันอยู่ในเฮียนก็เลยฟังคลิปอ้ายว่ามื้อเช้านี่ ก็เลยมาฟังคลิปเพิ่นก็พากันตีของเพิ่นไปหั่นล่ะ วันนี้วันตีได้ตัวนี้บัดนี้ บอกเหมือนกลุ่มหั่นล่ะตรวจการบ้านเพิ่นจะลอกกัน
ให้ว่าฮอดบ่ทันบอกซ้ำฮอดบ่ทันเว้าให้พวกนี้ฟังซ้ำ
อืม
เพราะว่าพุทธก็บอกแต่ที่แรกมันบ่17
โอ้ยปู่เรายังว่าอยู่เด้พญานาคอยู่ข้างหน้า
แต่ว่าเก้าใส่
พญานาคก็คือเจ็ดแม่นบ่แล้วผู้เฒ่าถือไม้เท้าอยู่ข้างหลังผู้เฒ่าอยู่ข้างหลังแล้วไม้เท้าอยู่หม้องกลางก็คือ
เลขสามตัวติ
719แล้วก็กลับไปกลับมาผู้ว่ารถก็รถพอบืนแม่นบ่
ต้องถามหัวหน้าห้อง
รถพอขึ้นโน่นแม่นบ่
หัวหน้ากอง
ขับขึ้นขับขึ้นขึ้นก็17แม่นบ่ 17แต่โตผู้เฒ่าอยู่ข้างหลังก็คือ96น่ะเป็น9แม่นบ่
อืม อืม
ก็คือ179กลับไปกลับมาก็คือ7117 7997แล้วก็
อืม
9119แค่นั้นล่ะเลขแค่นั้น
สรุปก็คือเลขตัวเก่า
เลขแค่สามตัวแค่กลับหกประตู
อืม บ่ฮอดร้อย
ว่าเพิ่นเลขมันบ่หลายเดิ
ซื่อๆ แม่นกลับหกประตู
บ่หลาย
เลขตัว
ซื่อๆ
เดิ
เก่า
เพราะ
แค่นั้น
เราว่าแต่ตัวเก่าวนไปเวียนอืม
ว่ามื้อวานนี้เพิ่นเว้าถึงอัน รถคันเก่าแม่นบ่เจ้วรรณ
แม่นรถคันเก่า
เออ
ทะเบียนก็คือ616
ขี่
แม่นปู่ว่า
ปีนขึ้น
ปีนขึ้นปีนขึ้นขึ้นก็คือ17
ขึ้นก็คือ17
ใช่
ขี่ปีนภูแล้วว่าปีนขึ้นรถคันเก่าแต่ว่าปีนภูขึ้นขึ้นคือเก่ามีแต่ขึ้น
แม่นแล้วผู้เฒ่า แล้วเราว่าเลยถามว่าเอ้าปู่คือว่าบ่มีหกก็บ่มีหกตั่ว
ครับ
แม่นแม่น
ก็ยังว่าขึ้น
อ๋อ
แล้วบัดนี้เลาว่าอั่นผู้เฒ่าก็เซาหัวสักแล้วล่ะขี้คร้านหัวสักเลาว่าจั่งซี้
อืม
ผู้เฒ่านี่เซาหัวสักแล้วแม่นบ่
เอาเลาเว้าในคลิปหั้นเด้
เศร้าหัว
บ่
ก็มันก็ฟังเอาทีละน้อยหั้นล่ะ
อืม บ่
เซาหัวซักแล้วขี้คร้านหัวซัก
ที่แน่ๆบ่มีหกก็ต้องเลยก็เลยคิดว่าเป็น 17
แม่นเพราะว่าบ่มีหก เป็น
อืม
ก็เลยเป็นผู้เฒ่าเด้อยู่ข้างหลังเด้
โอ
เลา
้
อืม
เว้าเรื่องผู้เฒ่าบ่เซาเดะผู้เฒ่าขับรถน่ะเด้
อืม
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 เฒ่าเฒ่าเลาก็ยังว่าอยู่
เฒ่าก็เฒ่าโพดเฒ่าเกินแต่ว่าบ่ถิ้มผู้เฒ่าจัก
เฒ่าก็เฒ่าโพดเฒ่าเกิน
โอ้ผู้เฒ่า
เที่ย
แม่นอยู่ค่ะ
ขับรถ
จ้าผู้เฒ่าขับรถคันเก่าพ่อเด้
เออ
อันกลับไปกลับมาเด้เลาว่ากลับไปกลับมาสิมีหยังเนาะเลขสามตัวกลับไปกลับมา
อืม
อืม
แม่นบ่
โอ้เลขรถคัน
จ้า
อืม
เก่า
ก็คือ 1179เราก็กลับหกประตู
9717
179นี่
อืม
กลับหกประตู
ค่ะ
แค่นั้นจบบัดนี้
ก็คือ 1771 1991 7997แค่นั้นล่ะ
อืม อืม
จ้าเลขสามคู่
ให้ว่าลางคนเขาเจ้าว่าจักมันหยังฟังบ่รู้เรื่องว่าซั่นเอ้า
ลางคนมันก็เอาอั่นเอาทะเบียนรถคันเก่าเลขตัวเก่าอิหยังจั่งซี้นะแต่มันบ่
ต้องจับใจความดีๆเด้ซั่นดอก เขา
อืม
มีหก
จับใจความดีๆนะว่าซั่นดอกว่า
กับเลขรถปู่นั่นละแม่นบ่อันเพิ่นย้ำก็คือเลข
ปู่ว่า จ้า จ้า
ครับ
รถปู่นั่นล่ะ
ว่าทะเบียนก็ 2071เนาะ
อืม เออ 2071
ค่ะ พอเราบอกพ่อไสวว่าอั่นวันที่17พ่อสิอั่นอิ
ทะเบียนก็ได้
อืม
หยังเกาะ
ให้มาเป่า
จัดพ่อสิจัดหนักๆจัดหนักๆแม่น
เออวันที่17 ให้พ่ออั่นไสวมาเป่าแคน อืมให้
อืม
อืม
มาเป่าแคนบ่ให้เป่าวันที่16ให้เป่าวันที่17เอาแขนๆโลดแล้วว่า
ครับผม
อืมแม่น 17เอา
อืม
อืม
แขนๆเด้
นี่ก็คือปริศนาปูซื่อ
เออปริศนาปริศนาเพิ่นเว้า
แม่น
อืม
นี่ล่ะมันก็มาตี
ปริศนา
อืม
ตัวนี้ล่ะ
อืม
เออมันเป็นปริศนาเพิ่นเว้าซื่อๆดอกเราจับเอา
อ๋อ ปู่บอกว่าให้
อืม
อันพ่อไหวมาเป่าแคน
เขาว่า
จ้า
อืม
อ่า
วันที่17 ซะบ่
เอา 10 วันที่
จ้า
ครับ
17 16มันสิค่ำโพดแล้วว่า
โอ้
16พ่อสิไปเด้
เอาวันที่ 17แขนๆโลดเป่าแคนให้ค่าโตอยู่9บาทแล้วว่าก็คือ้เก่า
โอ
อื
ค่าตัวก็คือเก่า
แม่นก็คือ
ม
9 บาท
เก่า
อืม
เติมน้ำมันให้พ่อไสวก็19บาท
ค่ะ
คือเก่าบ่เปลี่ยนแปลงแล้วว่าพู้นล่ะหลังวันที่17จั่งสิเปลี่ยนใหม่แล้วว่าค่าน้ำมัน
ครับ
อื
เดี๋ยวนี้เฮ็ดได้ก็ฮอดแล้วว่าฮอด
ม
เลาว่าไปกลับ
19 ฮอดวันที่ 16
อืม
ไปกลับเลาว่า
เออ
ฮะ
ไปกลับได้
ไปกลับเฮ็ดได้ก็ฮอดแล้วว่า
แม่นไป
อืม
โอ
กลับได้
อืม้ ไปกลับได้คือเก่าฮอดคือ
อืม
แม่น
เก่าแล้วว่า
นี่ล่ะคำว่าไปกลับก็ได้ล่ะ
อืม
อืม
ไปก็ต้องกลับนำเด้อไปแล้ว
อื
<laughs> คันบ่กลับบ่ได้เด้อเนาะ
ม
อืม
นี่เห็นว่าผู้จับใจความได้กันเห็นว่าไปกลับ
จ้า
ก็ได้
จ้า
เออ
อ๋อ
คันไปแล้วบ่กลับบ่ได้เด้
อืม
เพราะว่า
อืม
เพราะว่าสมมุติปู่บอก
เพิ่นเว้าเป็นปริศนาเนาะ
อืม
17ถ้ามันออก71บ่กลับก็บ่ได้แล้ว
บ่ได้เด้ติ
<laughs>
แม่นอีหลีอั่น
โอ้
นี่ล่ะ
เนี่ย
อืม
ปัญหา
พ่อเด้อ
จ้า
อืม
น้ำอยู่ไส
น้ำน้ำ
เอา
แอร์ก็มาติดแล้วเด้อครับนี่เด้อเอา
อืม
น้ำ
ให้เบิ่งแหน่ให้ ศรัทธาแอร์เพิ่นเบิ่งแหน่นี่
สมัคร
แอร์ก็มา
กดไลค์กดแชร์
สร้างก็มาติดเรียบร้อยแล้วเย็นดีปานหยังปู่ว่า
สมัครปู่
เย็นจนหนาวเลย
ห้องคือพี่เจี๊ยบก็ต้องตกใจ
อืม
มันไม่ถึงเนาะ
ของยามได้ตกใจยามนั้นว้าวบัดนี้
มันไม่ลึง
มันไม่ลืม
เป็นครูเหรอเราไม่อยู่น้ำเรา มันไม่ลึง
เว้าหยังก็เว้าบ่ถือ เอาปิดพัดลมบัดนี้
แม่นแม่นแล้วล่ะบัดนี้เนาะ
เจรัก
แม่นแล้ว17นี่คือแล้วบัดนี้17
แต่ต้องรอตรวจข้อสอบว่าจะผ่านไม่ผ่าน
อืม อันตรวจข้อสอบนี่หมายความว่าจังไดเจ้วรรณ
ปู่เราก็สิเว้าของเราไปซื่อน่ะจ้ะหนูก็บ่รู้นำเพิ่น
บ่
จ้ะเราก็สิเว้าเป็นปัญหาเราไปซื่อนี่ล่ะ
ปัญหาเราไปละ
แม่นเราต้องหันเว้าซื่อๆจั่งซี้นะ
แต่ว่าผมสงสัยอยู่ที่ตรวจข้อสอบนี่หมายจังไดเนาะผมพยายามคิดอยู่แต่ว่าก็
ตรวจข้อสอบก็คือนี่ล่ะปัญหาที่ปู่เว้าให้ไปตี
ผมคิดบ่ออก อืมอืมอืม
ตีแล้วตรวจข้อสอบก็คือนี่ล่ะว่าสิถูกบ่ถูกจั่งซี้นะจ้ะ
อืม โอ้อืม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 
ว่าผู้ใดสิถูกเลขบ่ถูกเลขนี่ล่ะ
เออเออ
เพิ่นว่าเพิ่นสิเฉลยว่าติ
<laughs> ไผสิตีปัญหาถูกเพิ่นสิ
<coughs> ไผสิหมานบ่หมานติ
เออเพิ่นสิเฉลยให้
จ้าเพิ่นสิเฉลยให้บัดนี้
อืม
สรุปให้
ปู่ว่าสิเฉลยวันที่15
จ้ะ
ว่าแต่15 15แล้วเพิ่นบอกเลขติว่าติ
เออ
เออว่าแต่เฉลยที่15เพิ่นบอกเลข
อืม
เออ
หนึ่งหางยังบ่รู้เนาะหนูก็
อืม
ตีได้แค่นี้ล่ะ
อืม
บัดนี้วันที่15ปู่ว่าสิบอกไอ้
ว่าเฉลยซื่อๆ
ว่าเฉลยเราสิบอกให้ความชัดเจนอีหยังบ่แม่
จังว่าก็บ่ฮู้จักคือกันแต่เราว่ามื้อวันที่เก้าเรายังบอกวันที่เก้าเนาะ
บ่
แม่นแต่พานพุ่มถวาย
โอ
เออแล้วก็ยังเอาวันที่
ที่เก้าเรายัง
้
ห้าเนาะ
เอาวันที่ห้า
อื
จ้าเป็นจั่งซี้
ม
ตอนว่าเป็นปัญหา
เป็นซั่น
คล้ายๆว่าเป็นปัญหาซื่อๆหรือ
เรา สงสัยเว้าเป็นปัญหา
สิเว้าซื่อๆจั่งซี้
โอ
ซื่อๆ
้ที่จริงแล้ว
นะจ้ะ
วันที่15นี่เพิ่นปู่ก็บ่ได้ว่าสิมาบอกตัวเลขที่ชัดเจนดอกแม่นบ่
เออ บ่
บ่จ้ะเราเว้า
เราเว้าซื่อ
อืม
ซื่อๆ
เป็นซั่น
เว้าให้หัวให้หยังซื่อๆใน
ๆเราเว้าปัญหาเราซื่อ
โอ้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วจังว่าเอ้าปู่สิบอกเลขวันที่15ว่าสิถามอยู่เรื่องหนึ่ง
<laughs> จ้า
ๆเออ
อันปู่สิบอกเลขวันที่ 15
ลางคนเอ้าปู่คือเว้า15ดีแท้ลางคนก็ตีเป็น15ไปจั่งซี้นะ
อืม
ก็สิว่าปู่บอกหลายตัวจั่งซี้นะ
ปัญหานี่นะเนาะปัญหาเราว่ะ
จ้า บาง
ปู่ก็ได้
คำที่เราเว้าไปเป็นตัวเลขอาจสิบ่แม่นมันก็อาจเป็นปัญหาที่เรา
อืม
เออแล้วก็เว้า
ต้องไปตี
บ่
ย้ำอยู่สิล่ะเห็นบ่คนบ่สังเกตเห็นบ่ว่า
จ้า จ้า
เราโกนเนาะพระมันเนาะ
จ้า
อืม
แม่น ก็คือนี่ล่ะคือมันตีนั่นล่ะ
เราโกนที่แรก
แต่อย่าตีหลายหลายเดี๋ยวมันสิซื้อบ่ได้ <laughs>
อยู่หลายๆซื้อบ่ได้
อืม
ตีหลายซื้อบ่ได้เดี๋ยวเพิ่น
เด้อติ
เดี๋ยวนี้อั้นแล้วก็หลาย
อืม
จ้า
เดี๋ยวนี้อั้นแล้วก็หลายแต่ว่าก็เป็นหยังดอก
ค่ะก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้เต็มแล้วล่ะ
อืม
จ้า
เอาลองเบิ่ง
ค่ะค่ะ
เจวันให้ว่าจัด17นี่เป็นกือแล้วเดี๋ยวนี้ จัด17เป็นกือแล้ว
<laughs> ปู่ว่าเว้าแรงบ่ได้ถูกหลาย
อืม เจวันรบกวนหยิบอันนั้นให้จักบาทนะเพียงอัน
อิหยัง
กระดาษตัวนั้นตัวเลขนะ
โอ้นี่ตัวนี้เขียนไว้
ครับเขียนไว้แต่เหิงแม่
ว่า เขียนบ่แม่น
บ่แม่นอั่นเอาไปเจียเอาไปแล้ว
ไปเบิ่งอันนั้นบ่แม่น
อันนี้อั่น
อันเขียนอันเก่าติเออเขียนใหม่ก็ได้
นากน้อยเขียนไว้ตัวนี้
อืม
เขียนเอาใหม่ก็ได้อย่าลืมเอาบักกล้วยลงเด้อวันเด้อ
ครับเขียนเจวันเขียนให้จักบาทนะ ผู้
เอาเขียนใหม่แหม
เขียน
ปากกาสีแดงมีบ่ล่ะ
เออลองเขียนมึงรู้ผู้ สรุปข้อความปู่แล้วนะซั่นดอกว่าแต่ว่าตอนนี้มืดตึ๊บมารุ่นโมงหนึ่งมาบ่ทัน บัดนี้เจ้วรรณที่ เฉลยให้ครับ
อันนี้อันพญานาค
เฮ้ย
เจ็ดเศียร
มื้อนี้เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
เฮือทุกมื้อปู่ก็เว้าแต่จั่งซี้ที่ผมมายามใดก็ได้
เว้าแต่จั่งซี้ เว้าแต่จั่งซี้ อันเจ็ดเศียรนี่แล้วองค์หนึ่ง
ครับ
แล้วก็มื้อนี้ปู่ว่า องค์หนึ่งนี่ บ่รู้ว่ามีเจ็ด หรือว่ามีเก้า
อืม
จ้ะ จ้ะ แล้วก็ทะเบียนรถก็อันนี้เนาะ เขียนทะเบียนรถนำ
ทะเบียนรถ 2071
จ้ะ
นั่น
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ โอเคเดี๋ยวตัวมัน
จ้ะอันนี้
17นี่ก็คือพญานาค เจ็ดเศียร แล้วองค์หนึ่ง
แม่นจ้ะ
เนาะ แล้วก็179นี่คืออิหยังก่อนเจวัน
พญานาคองค์หนึ่งนี่บ่รู้ว่ามีเจ็ดเศียรหรือว่าเก้าเศียร
โอ้เป็นสั้น
ให้เราไปเบิ่งเอาปู่ว่าไปเบิ่งเอาว่ามีเจ็ดหรือมีเก้า
พญานาคองค์หนึ่ง
จ้ะ
บ่รู้ว่าจะมีเจ็ดเศียรหรือเก้าเศียรก็เลยเป็นที่มาของ179
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าในส่วน17นี่ก็พญานาคเจ็ดเศียรมีองค์หนึ่ง
จ้ะ
ที่แล้ว
จ้ะปู่อนันตนาค
โอ้ปู่อนันตนาคราชเนาะ
ราช จ้ะกับปู่อิหยังก่ออีกอันหนึ่ง ปู่ศรีสุโธบ่
แต่ว่า2071นี่คือหมายเลขทะเบียนรถปู่เนาะ
จ้ะ
โอ้เอาสั่นโอเคแต่ว่าว่าเพื่อนว่า71นี่เจวันนี่จัดเป็นคือแล้วครับพ่อพี่น้องครับ
จ้ะ
ขอบคุณเจวันหลายๆครับขอบคุณครับ
จ้าจ้า จ้า
สวัสดีครับ